สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะไปทำการ เปิด เปิดสเกลนะครับเซนสเกลที่ได้มาจากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วได้สเกล บาร์เซโลนามานะครับกับ ฝรั่งเศสนะครับยังไม่ได้เปิดนะครับ พอเปิดเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปเทรดนักเตะต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ก็คือปลดล็อกนักเตะก่อนนะครับเพราะว่านักเตะ ที่เราล็อกไว้เนี่ยจะไม่สามารถเทรดได้นะครับเราต้องปลดล็อกก่อนนะครับ นี่เตรียมไว้ประมาณนี้นะครับที่จะไปเทรดนะครับ พอดีไอนี้ไอดีนี้เนี่ยเปิดไม่ได้เอ็มบัปเป้นะครับ ก็เลยจะไปเทรดเอาตัวธรรมดามาเล่นนะครับ นี่ขั้นแรกเราก็ไปเปิดอ่า เอฟ ซี บาร์เซโลนากับฝรั่งเศสก่อนเลยนะครับ มีอยู่ประมาณสิบใบนะครับอย่างละสิบใบ ดูที่ว่าเราจะได้ตัวไหนมั่ง แต่ที่แน่ๆมาสี่ตัวนี้แน่นอนครับ เท้าซ้ายมาเลย เบอร์สิบห้าลองเล่นะครับ ก็พอดีนะครับเราก็ขาดเซนเตอร์แบ็กอยู่นะครับ ก็ของปีที่แล้วก็เป็นแครี่ไปแล้วนะครับสำหรับฟันได กับ วาลานนะครับ เป็นแครี่ไปแล้วอันนี้เราก็จะหาตัวอื่น ก็อยากได้ ฟันไดที่เป็น base player นะครับกับ คูลิบารี่นะครับ ขาซ้ายมาอีกแล้วครับ โอ้คราวนี้เป็นกีดมันนะครับเบอร์เจ็ดนะครับ นี่ จะมีประมาณสิบคู่นะครับ ดูที่จะจะได้ซ้ำอ่าสักกี่ตัวนะครับ โอ้โหเท้าซ้ายมารัวๆครับ เพราะว่านักเตะฝรั่งเศสชุดนี้น่าจะเป็นเท้าซ้ายแทบทุกคนนะ ไม่แน่ใจว่าอุมติติเท้าซ้ายหรือเปล่านะครับ จับคู่กันไปเลยครับ บาร์เซโลนาฝรั่งเศส เป็นสเกลฟรีนะครับแจกคราวที่แล้วนะครับอย่างละสิบเอ็ดใบนี่แหละ ลองเล่มาอีกแล้วนะครับ เปิดตัวมาในชุด ของแมนยูนะครับสีสันสวยงามนะครับ ก็เป็นทีมที่ได้ลิขสิทธิ์ก็จะมาชุดเต็มสวยมาเลยครับ อ้าวเน็ต เน็ตจ๋าเน็ต อือหือ มาแล้ว ลองเลขแล้วครับ นี่เราได้ลองเลขครบสามตัวหรือยังเนี่ย ถ้าได้แค่สามตัวก็เสียดายนะครับเวลาจะไปเทรดเราก็ไม่มีเล่นนะ ถ้าได้สักสี่ตัวก็ ค่อยเทรดได้สบายใจหน่อย อ่ะกิดมันกับลองเล่นะครับผัดกันมาอยู่นี่นะครับ เท้าซ้ายทั้งคู่นะครับ เดมเบเล่เรามีแล้วนะครับ ทำมาก็ซ้ำนะครับ อุ้มติตีเราก็มีนะครับแต่เป็นแครี่ไปแล้ว เอาอีกแล้วนะครับเท้าซ้ายอีกแล้วนะครับเบอร์เจ็ดกิดมัน โอ้โหกิดมันทำคะแนนตีตื้นขึ้นมานะครับ ล็อกไว้ก่อนครับ เพื่อความปลอดภัย ก็ขออภัยนะครับเน็ตก็จะช้านิดหน่อยอืดนิดหน่อยนะครับ ชีวิต โทรศัพท์ก็กาก เน็ตก็กากนะครับ ก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปนะครับ พอมีได้ใช้นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ อุตส่าห์เก็บพิกฟอร์ดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ พอมาปีนี้กลายเป็นบอลทองเฉยเลยแหม นี่นะครับ เราก็ได้ซ้ำมาเดี๋ยวเราจะไป เทรดเอาเอ็มบัปเป้กัน ก็อยากได้หลายตัวครับเอ็มบัปเป้คูลิบารี่อย่างนี้นะครับ ฟันไดอย่างนี้นะครับ ก็เรียกว่า ไอ ดี นี้นี่ยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับแทบยังไม่ได้เล่นเลย คนอื่นเขาปั้น ไอ ดี เต็ม เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ได้กิดมันมาสี่ตัวนะครับพอดีเลย เดี๋ยวเราเก็บไว้เล่นหนึ่งหนึ่งตัว แล้วก็อีกสามตัวเราเอาไปเทรด นี่นะครับเวลาเทรดเราก็ต้องไปดูก่อนนะครับว่าตัวที่เราจะเทรดอ่ะ เขาอยู่ โซนไหนนะครับโซนยุโรปหรือว่าอเมริกา หรือว่าแอฟริกานะครับ เขาอยู่โซนไหนอยู่ทีมไหนอยู่ตำแหน่งอะไรต้อง อดูมาให้เป๊ะนะครับจดไว้ก็ได้นะครับ ก่อนที่จะมาเทรด ถ้าสมมติว่าเผื่อใครยังไม่เคยเทรดแล้วอยากลองเทรดดูนะครับเผื่อมีตัวซ้ำนะครับ นี่ครับ พี เอส เอ แน่นอนครับ จริงๆใส่แค่นี้ก็น่าจะเป็นเอ็มบัปเป้แล้วแหละแต่เราก็ใส่ไปให้มันครบๆไปงั้นนะครับ เป็นความโดดเด่นเรื่องความเร็วนะครับเอ็มบัปเป้แล้วก็ใส่ speed ไปนะครับ ติ๊กที่ speed นะครับ แล้วก็ skill นะครับ ที่จริงใส่ skill อันที่เอ็มบัปเป้มีอันไหนก็ได้นะครับเอ็มบัปเป้มี skill เยอะอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเต็มสิบหรือเปล่านะครับ นี่ครับอันแรกนี่ก็ได้ นี่ครับมาตัวเดียวล้วนๆอย่างนี้ เป็นเอ็มบัปเป้แน่นอนครับ แล้วก็ อ้าวกดผิด เราต้องกดไปที่ตัวรูปนักเตะนะครับ แหมต้องมาใส่ใหม่อีก โอเคครับเสียเวลาใส่ใหม่อีกนิดนึงนะครับ ใส่ประเทศใส่ทีมนะครับตำแหน่งที่เล่นนะครับ ความโดดเด่นแล้วก็ skill นะครับ กดไปที่รูปนักเตะนะครับ นั่นนะครับพอมาหน้านี้นะครับ ก็เหมือนที่เราซื้อตัวนักเตะทั่วไปนะครับเราก็กดทรายเข้าไปนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เราก็ได้เอ็มบัปเป้มาแล้วนะครับ ล็อกไว้เลย ไปก็เอาอุมติติดีไหม อุมติติมันเป็นแครี่ไปแล้วนะครับ เราก็จะไปเปลี่ยนเอาเป็นกองหลังตัวใหม่นะครับที่เป็น base player ที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นตัวที่อยากได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่ไม่เคยได้นะครับตัวนี้ ปีนี้อาจจะ ข่าวๆก็แผ่วๆลงไปหน่อย แต่ผมว่ายังเล่นดีอยู่นะครับ คูลิบารี่นะครับอยู่นาโปลีนะครับ ตำแหน่ง ซี บี นะครับ แล้วก็ความโดดเด่นก็น่าจะเป็นการโหม่งหรือว่าความแข็งแกร่งนี่นะครับ เพราะว่าเป็นกองหลังก็ต้องแข็งแกร่งเข้าปะทะแย่งบอลประมาณนี้นะครับ คืนนี้ผมไปดูมาแล้วนะครับว่า ตัวที่เราจะเทรดเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงมั่งนะครับ ขนาดดูแล้วยังใช้เวลาขนาดนี้นะครับ ก็นี่จะเป็น skill การโหม่งนะครับ หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับที่เขามี skill อยู่นะครับ Interception ก็ได้ ก็ที่โดดเด่นก็น่าจะเป็น heading นะครับ แล้วก็เอา heading ก็ได้นะครับ แล้วก็ประเทศที่เขาอยู่นะครับ เป็น เซเนกัลนะครับ นี่ครับเซเนกัล นี่ครับชัวร์ปึกโคลิบารี่นะครับ ได้แล้วโคลิบารี่ล็อกไว้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ได้เอ็มบัปเป้กับโคลิบารี่นะครับ เรายังมีเทรดได้อีก สองครั้งนะครับสำหรับบอลดำ แต่ผมคิดว่าลองเล่นี่ผมอาจจะยังไม่เทรดนะครับ จะลอง ใช้เล่นๆดูก่อนนะครับ นี่นะครับทีมของเราข้างหลังนี่ก็เป็นบอลทองทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ลองเอาลองเล่มาใส่นะครับ คูลิบารี่มาใส่นะครับ จริงๆอยากได้ฟานไดมายืนคู่คูลิบารี่นะครับ แล้วผู้รักษาประตูก็อยากจะได้โอบักนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน แต่ลอริสนี่ก็โอเคแล้ว ที่ทำคลิปเวลตันไปคราวที่แล้วนะครับ เหตุผลก็คือผมจะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ พลัง เก้าสิบสาม อาจจะดูไม่สูงนะครับ แต่พลังโดยรวมที่ ก็เกือบเต็มทุกช่องนะครับ นี่นะครับฟานไดของเราก็เป็นแครี่ไปแล้วนะครับ เด่นๆก็คือโหม่งนะครับ ความแข็งแกร่งนะครับ ก็เหลืออาราบานะครับ ที่เป็นแครี่ แล้วก็ซ้ำกันสามตัวนะครับ ก็อาราบานี่แต่ก่อนนี่เป็นแบ็กซ้ายนะครับยืนซ้ายนะครับเป็นตัวเร็วนะครับ ตัวปี๊ดเลยปั่นลูกโค้งอะไรก็ดีนะครับ เคยใช้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้โดนจับมายืนเป็นเซนเตอร์นะครับด้วยความสูงเขาที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ก็ผมดูว่าอาจจะสูงน้อยไปนิดนึง เพราะว่าในเกมนี่ ก็เอาสักหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นก็แล้วกัน หรือไม่ก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ นี่แล้วก็ จะเทรดเอาฟานไดนะครับ ฟานไดของลิเวอร์พูลนะครับ ความแข็งแกร่งก็ได้นะครับ นี่นะครับ คิวก็คือการโหม่งของเขานะครับ นี่นะครับซัฟฟานไดนะครับ ก็กดซ้ายไปเลยครับ ตัวนี้แน่นอนแล้วแหละ ก็ล็อกไว้ก่อนนะครับ ก็เหลือลองเล่นะครับที่เป็น base player ซ้ำกันสามตัวสามารถเทรดได้นะครับ แต่ผมจะลองเล่นไปก่อนนะครับ แต่ที่จะเทรดได้อีกตัวหนึ่งก็คือบอลทองนะครับ พิกฟอร์ดอุตส่าห์เก็บไว้ถึงสามตัวนะครับ แหมมาปีนี้เป็นบอลทองเฉยเลย ก็จะเอาไปเทรดเป็นแบ็กซ้ายนะครับ แบ็กซ้ายของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ น่าจะเป็นฟองโซดาวิด นะครับถ้าจำชื่อไม่ผิด พิกฟอร์ดนี่นะครับ เพราะว่าเป็น base player ไปแล้ว แล้วก็เราไม่ใช้ เอ้ย เป็น carry player ไปแล้ว แล้วเราไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ นี่แคนาดานะครับ ทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ตำแหน่งแบ็กซ้าย ก็โดดเด่นนะครับ ความโดดเด่นก็อยู่ที่ความเร็วนะครับ ตัวนี้ อายุยังน้อยนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็เป็นคนที่มีประวัติน่าติดตามทีเดียวครับ ประวัติของเขาก็ ชะตาพลิกผันนะครับ ได้มาอยู่ทีมใหญ่นะครับ บาเยิร์นมิวนิก เรียกว่ารวยไปเลยนะครับ แล้วนี่ถ้ารักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนี่เล่นได้อีกยาวครับ แต่ตอนนี้อาจจะยังเด็กยังมุทุลุดูดันอยู่นะครับ อีกสักหน่อยเขาจะรู้จัก save ตัวเองนี่ ใช้ชีวิตการเป็นนักกีฬาระดับสูงเนี่ย หลายๆปีรับรองพ่อแม่สบายครับ นี่ครับ นี่ อัลฟองโซดาวิด ปีที่แล้วยังเป็นบอลเงินอยู่เลยนะครับ ก็ถ้าความถ้าเกิดความผิดพลาดประการใดนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ พูดผิดพูดถูกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านนะครับ นี่ครับ ได้ตัวมาแล้วเราก็จัดทีมซะหน่อย